วันนี้ผมจะพามาชม Isuzu D-Max X Series คันนี้แต่งมาโคตรหล่อที่สำคัญออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทจะสวยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาชมกันครับ
Hey, soul sister, ain't that Mister Mister on the radio? Stereo, the way you move ain't fair, you know. Hey, soul sister, I don't wanna miss a single thing you do tonight.
สวัสดีครับ ผมน้องคิว SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มาวันนี้เอาใจแบบขาซิ่งกันหน่อย หรือเอาใจคนที่รัก Isuzu D-Max นะครับ เห็นหน้าค่าตาเจ้านี่ก็รู้เลยว่านี่คือสุดยอดของ D-Max นะครับ หรือท็อปที่สุดนะครับสำหรับ X Series คันนี้เลยครับ นี่จัดไปนะครับ X Series สี่ ประตูนานๆ จะเข้ามาทีเป็นรถที่หายาก เพราะว่าป้ายแดงค่อนข้างจะแพงมากๆนะครับ รถคันนี้เนี่ยป้ายแดงเนี่ยเกือบล้านนะ ป้ายแดงของ X Series สี่ ประตูเนี่ยโคตรแพงนะครับ แต่วันนี้คิวมาเสนอขายในราคาที่จับต้องได้และไม่แพงอีกทั้งแต่งมาให้พร้อมหล่อแล้วครับ ตัวนี้คือ Isuzu All New D-Max X Series สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า Blue Power ปี สองพันสิบเก้า นะครับ รถคันนี้ใหม่กริปไม่ แปดหมื่น กว่ากิโล ผมขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เปรียบเทียบราคาได้เลยโคตรถูก สี่ ประตู X Series ห้าเก้าเก้า ปี สิบเก้า ที่สำคัญ คันนี้นะ ผมจัดโปรอยู่นะครับผม ถ้าเราไปซื้อป้ายแดง X Series สี่ ประตูเนี่ย ต้องมีเงินหลายแสนนะครับ แต่วันนี้มาที่คิวนะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเลย ฟรีดาวน์ไปเลยครับผมก็ใครที่อยากได้โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า ย้ำอีกครั้งนะครับ โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า น้องคิวรับสายเองครับผมมาเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าว่า X Series สี่ ประตูคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตากล้องแพลนให้ดูก่อนเลยเนี่ย รอบคัน อย่างหล่อ นะครับ ดูช่วงหน้าก่อนเห็นหน้าก็รู้แล้ววันนี้ตัวท็อปแน่นอนนะครับ ต้องบอกเลยว่าเนี่ยรุ่นที่โคตรหล่อนะครับ ตัวนี้คือเขาเรียกว่าถ้า D-Max All New เนี่ยนะครับ ที่เป็น หนึ่งจุดเก้า Blue Power จะแยกออกเป็น สาม รุ่นนะ S นะครับ รุ่น S รุ่น L รุ่น Z นะครับ แต่ว่าถ้าท็อปที่สุดหรือรุ่นพิเศษจะเป็นรุ่นนี้หรือที่เรียกว่า X Series นั่นเองนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับผมตัดสีแดงนะครับ โคตรหล่อ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวสีรถก่อน ตัวนี้เป็นตัวสีแดงเดิมโรงงานนะครับผม แล้วก็สติ๊กเกอร์คาด X Series ครบหมดนะครับ ช่วงหน้านะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นตัวท็อป เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ แอล อี ดี สวยงามกริบ แล้วก็จะมีแถบสีแดงวิ่งอย่างนี้ นี่คือรุ่น X Series แน่นอนนะครับ แล้วก็ชุดแต่งรอบคันนะครับ ที่เป็นของ X Series เนี่ย ดูลิ้นหน้าเนี่ย เห็นไหมสเกิร์ตหน้าเป็น X Series นะครับ สวยงามมาก ดูด้านข้างต่อ ล้อ ล้อก็เลือกมาได้ค่อนข้างที่จะ match กับสีรถมากนะครับล้อนี้ก็เป็นล้อเวลนะครับผมเป็นเวลหกก้านสีดำเงาตัดสีแดงนะครับผมเป็นล้อขอบสิบแปดออฟเซ็ตคันนี้ค่อนข้างที่จะ fitment ดีมากหล่อมากนะครับผมทรงนี้แหละเท่สุดและของ Isuzu D-Max X Series นะครับสเกิร์ตข้างดูสิ หล่อจริงนะครับ มือเปิด เป็นคาร์บอน Kevlar นะครับ แล้วก็นี่กันศาสตร์นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูพาดูภายในเลยรถเพิ่งเข้านะคันนี้บอกก่อน ดูด้านข้างครับกระจกไฟฟ้าทั้งหมด กุญแจรีโมท เบาะเป็นเบาะหนังนะครับดำตัดแดง เดี๋ยวคิวสตาร์ทให้ดูมาเรามาฟังเสียงกันหน่อย คันนี้เสียงดีด้วยนะนะครับ อ่าตากล้องพาไปฟังเสียงท่อเลยเดี๋ยวจะเบิ้ลตัดให้ฟัง โอเค พอหอมปากหอมคอพอนะครับ พอหอมปากหอมคอพอนะครับมันลั่นเกินเดี๋ยวคนตกใจ นะครับก็เดี๋ยวขอดับรถสักครู่นะครับเสียงดังจริง ก็ฟังซุ้มเสียงคันนี้ก็เขาเรียกว่าทำสูตรสำเร็จมาแล้วนะครับพร้อมซิ่งเนาะโอเคเรามาดูกันที่ตัวภายในหน่อย นะครับถ้าเป็น X Series ตัวนี้เนี่ยจะได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนเพลงได้นะครับแล้วก็คุยโทรศัพท์ได้ด้วยแล้วก็เลขไมล์นะครับตัวท็อปนี่คือไมล์ท็อปของ D-Max นะครับจะเป็นแบบนี้ เลขไมล์ แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรไมล์น้อยมากนะครับคอนโซลกลาง เครื่องเสียงนะครับเป็นทัชสกรีนด้วย นี่เดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยหลังให้ดูนะ ดู มีกล้องนะเนี่ยมีกล้องนะ อ่าเป็นไง ครบนะครับอย่างรอใครหา X Series อยู่นะเดี๋ยวดูเบาะหลังหน่อย นะครับถ้าสี่ประตูก็จะนั่งได้หลายคนนะครับแล้วก็เดินทางได้สะดวกสบายมากนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะมีนี่ครับแก๊ปหลังมาด้วยนะแต่งตรงนี้เป็นอาการนะนะครับ เนี่ยครบเป็นคาร์บอนนะตัวนี้ แล้วก็ตัวด้านท้ายครับ ด้านท้ายเนี่ย ตัวกันชนท้ายเขาเนี่ยเขาจะเป็นแบบถ้า X Series เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยจะเป็นทรงแบบแต่งมาครบนะครับไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะท็อปสุดนะครับมีกล้องถอยหลังครบออปชั่นเต็มสุดแล้วคันนี้ออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทครับเดี๋ยวเราไปชมภายใต้ฝากระโปรงนี้กันต่อครับเรามาเริ่มกันต่อที่ภายใต้ฝากระโปรงนี้กันครับมา ฮึบ นะครับรถคันนี้เพิ่งเข้านะบอกก่อน นะเพิ่งเข้าเพิ่งมาถึงนะครับแต่ว่า อันนี้คือผมจะมีการสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ทั้งหมดแต่ผมเปิดออกให้ดูเนี่ยให้ดูว่ามันเป็นเครื่องเดิมๆนะครับตัว X Series เนี่ยเราแต่งนิดเดียวก็แรงแล้วนะครับขี่สนุกเสียงเพราะนะครับผมสไตล์นี้แหละเน้นอึดๆเหนียวๆใช้งานทนนานนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเครื่องเดิมๆไม่ได้โมอะไรนะครับเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับผมมาดูโครงสร้างกัน ดูง่ายตัวนี้ <coughs> ดูพวกน็อต ครับน็อตไม่มีการขันมานะดูสีเต็ม สีเต็มนะครับน็อตสีเต็ม ทั้งหมดนะครับนี่รถไม่เคยเฉี่ยวชนมาแผ่นเพจห้ามมีการแกะขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับเนี่ยเพจเดิมๆนะครับสีเต็มหมดคันนี้ ดูน็อตเนี่ยซูมดูเลยตากล้องดูน็อตไม่เคยมีการขันมานะครับ รถไม่เคยทำสีนั่นเอง เนี่ยเห็นไหมโคตรสวยสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดแผ่นกันความร้อนอยู่ครบ นะครับ ดี เนี่ย สีเต็ม รถไม่เคยทำสีนะครับระบบเบรก เอ บี เอส มีมาให้นะครับคันนี้ผมการันตีเลยว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำใดทั้งสิ้นใครอยากได้ X Series สี่ ประตูราคาถูกรถสวยๆสักหนึ่งคันจัดคันนี้ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังสำหรับตัวนี้ ตัวนี้นะครับคือ Isuzu All New D-Max X Series สี่ ประตู สีแดงนะครับแต่งมาให้ครบพร้อมหล่อเสียงก็ลั่นขี่มันแน่นอนปี สองพันสิบเก้า ไมล์ แปดหมื่น กว่าโลขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไปป้ายแดงใช้เงินดาวน์หลายแสนมาที่ SOMYONG CARCENTER ออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทเอาไปขี่หล่อๆอย่างเดียวใครอยากได้โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า ย้ำอีกครั้งนะครับโทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า น้องคิวรับสายเองครับผมวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปรถสวยๆราคาไม่แพงแบบนี้นะครับวันนี้น้องคิวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ